สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอโรดตาโป
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง
น
ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
EP นี้ก็จะพาเพื่อนเหงียนนะครับไปเที่ยวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเราก็มาฟังความรู้สึกนึกคิดหน่อยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาโปนเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจิกกัดเนี่ยนะครับไอแอดมืนบอกก่อนนะครับอันนี้มันก็คือสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้ว่าวขี้โม ความคิดเห็นที่หนึ่ง thailand สวยงามมากดินแดนแห่งวัดสีทองก็กราบขอบพระคุณเพื่อนเหงียนที่คอมเมนต์ดีๆนะครับแล้วไอ้แอดมึนเนี่ยไม่ได้คัดมานะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็เวลามันมีจำกัดนั่นแหละครับเพื่อนๆแหมไอ้เป๋ยป่องมันก็ค่อนข้างขี้เกียจด้วยนะครับก็ไม่อยากไปบีบบังคับมันนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปนและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนก็ช่องเรานะสิแหมคอนเทนต์บ้าๆบอๆนะครับอย่ามาถือสาเลยนะครับความคิดเห็นที่2ทำไมเมืองในชนบทของ thailand ทันสมัยกว่าเวียดนามอันนี้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้าอันนี้มันก็อยู่ที่การพัฒนาแล้วก็แบบแผนนะครับแล้วก็ระยะเวลานะครับแล้วก็งบประมาณโอ้โหองค์ประกอบเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยอธิบายไปไม่รู้ว่าเพื่อนเหงียนจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้โห ไองามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโปนคิดเห็นที่3ชนบทในเวียดนามไม่มีถนนกว้างมากขนาดนี้อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะครับต้องใช้องค์ประกอบเยอะเลยนะครับหากจะต้องการถนนที่กว้างใหญ่ไปทั่วประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆงบประมาณแล้วก็กำลังซื้อของประชาชนเนี่ยสำคัญนะครับรัฐบาลประเทศนั้นๆไม่ว่าประเทศไหนในโลกเขาต้องดูว่ามันสำคัญไหมที่จะสร้างนะครับและเขาก็จะคาดการณ์เองนะครับกรณีที่ประชาชนชาวเวียดนามเนี่ยยังนิยมใช้รถขนาดเล็กอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องสร้างถนนที่มันกว้างมากนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอางบประมาณประจำปีในการดูแลเนี่ยมันค่อนข้างสูงครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดวันข้างหน้าเนี่ยชาวเวียดนามมีกำลังซื้อมากๆเนี่ยถนนมันก็ขยายไปเองนั่นแหละครับเพื่อนๆ
ความ
<laughs> โอ้โหอธิบายตั้งยาวน้ำตากูจะไหลจริงๆกูเป็นคนไม่มีสาระนะเนี่ย โอ้โหไอโรตาโปความคิดเห็นที่ 4 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 3 เป็นเพราะเวียดนามกระจายความเจริญแบบเท่าเทียมพวกคุณต้องใจเย็นๆ เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกันวะโอ้ตายแล้วนะครับประสาทกูจะเสียนะครับไอ้นักโทษโกงชาติ ความคิดเห็นที่ 5 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 4 ฉันเห็นด้วยกับคุณ thailand พัฒนาเฉพาะกรุงเทพส่วนเมืองอื่นยังเทียบเวียดนามไม่ได้ โอ้โห เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนมึงแดกเองยากนะครับและอีกคนหนึ่งก็นั่งดมกาวแล้วก็มาคอมเมนต์สนับสนุนซึ่งกันและกันเนี่ยนะ โอ้โห ประสาทกูจะเสียนะครับโอ้ตายแล้วนะครับอันนี้เขากำลังคุยถึงเรื่องเมืองในชนบทนะครับโอ้ตายแล้วไอ้นี่ก็คอมเมนต์มั่วซั่วเลอะเทอะเลยนะครับถ้าเมากาวเนี่ยรบกวนไปนอนนะครับและถ้าไอ้นั่นเป็นเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะครับ <laughs> โอ้โห ไปฉีดยาด่วนเลยโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้นะครับไอ้โรดตาปอน <laughs> ความคิดเห็นที่ 6 thailand รู้จักเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ให้กับชาวชนบทแหมต้องระมัดระวังนะครับเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆชาวเวียดนามเนี่ยฉลาดฉลาดก็มีเหมือนกันนะครับจะทำเป็นเล่นไปนะครับ <laughs> โอ้โห บางทีเนี่ยเขามองนิดเดียวเขารู้เรื่องเลยนะครับอันนี้อันตรายนะครับเพราะอะไรล่ะครับก็วันข้างหน้าเนี่ยเขาจะก้าวมาเป็นคู่แข่งกับเรานะครับดังนั้นเราคนไทยอย่าประมาทไปนะครับมีอะไรอะไรเนี่ยที่ชอบไปจ้างต่างด้าวเนี่ยคุณอย่าไปสอนเขาหมดนะครับตายเลยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเขาก็หอบวิชาความรู้เหล่านี้กลับไปบ้านไปเมืองเขาแล้วกลับกลายมาเป็นคู่แข่งกับเรานะครับ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโปนความคิดเห็นที่ 7 ถนนมันใหญ่จนน่าตกใจสร้างมาทำไมกัน <laughs> เฮ้ยแหมก็ต้องสร้างมาให้คนไทยใช้สิครับเพื่อนเหงียนโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะไหลนะครับจะสร้างเอามาให้ควายเดินไม่ได้นะครับแหมมันสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ <laughs> ค่าดูแลเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะครับโอ้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้นักโทษโกงชาติ <laughs> ความคิดเห็นที่ 8 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 7 thailand มีนักท่องเที่ยวมากพวกเขาต้องมีถนนไว้โชว์นักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้ถนนเพราะพวกเขาไม่มีรถเหมือนชาวเวียดนาม <laughs> โอ้โห เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เป๋อไอ้ป่องละชอบจริงๆเลยนะครับคอมเมนต์แบบนี้นะครับ <laughs> โอ้โห แล้วเขาจะสร้างถนนเอามาโชว์จะไม้นะครับให้มันเสียงบประมาณประจำปีในการดูแลและซ่อมบำรุงนะครับไม่เป็นไรแหมเพื่อนเหงียนคิดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับแหมเราจะได้ไปตกคอมเมนต์ได้บ่อยๆนะครับ <laughs> โอ้ เห็นแล้วมันก็ชื่นใจนะครับน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 9 ส่วนตัวฉันคิดว่าความเจริญในไทยแลนด์มีสาเหตุมาจากการที่พวกเขา
มีแหล่งโคมแดงมากเกินไป เฮ้ยไอ้งามไส้โอ้หนักเลยมึงเพื่อนเหงียนนะครับตายแล้วนะครับมึงจะโยงทุกเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะครับโอ้ตายแล้วเพราะอะไรล่ะครับอ้าวแหมเดี๋ยวคนไทยเนี่ยเขาจะมองเพื่อนเหงียนว่าตาอุ่นๆหรือเปล่าอิจฉาคนไทยหรือเปล่านะครับทำไม่ได้แล้วก็หาข้ออ้างโบยนู่นโบยนี่หรือเปล่ามันจะดูไม่ดีนะครับไอ้แอดมึนเนี่ยก็เป็นห่วงนะครับกลัววันหน้าวันหลังอ่ะเพื่อนเหงียนงอนไม่มาคอมเมนต์เลยแย่เลย โอ้โหน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 10 มาตอบกลับความคิดเห็นที่ 9 เราไม่ควรไปตำหนิพวกเขาเพราะมันดูไม่สุภาพคุณทราบหรือไม่ thailand ไม่เหมาะที่จะเทียบกับเวียดนามเพราะ 5 ปีถัดจากนี้เวียดนามจะเทียบเท่าเกาหลีใต้
โอ้ยงามไส้ เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนกูอุตส่าห์ตั้งใจบรรจงอ่านนะครับมึงก็คอมเมนต์บ้าๆบอๆไม่ให้กูอ่านอยู่ได้นะครับ โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับหนักเลยกูคราวนี้นะครับ
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนขอตัวลาไปก่อนกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับสูตรจริงครับเพื่อนเงี
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ยน